การศึกษาเป็นปัจจัยหลักของบุคคลในการอยู่ร่วมกันในสังคม และกฎหมายได้ให้ความเสมอภาค เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้รับการศึกษา โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา โดยมีเป้าหมายเพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ และไม่เป็นภาระของบุคคลอื่น กศน.อำเภอเดชอุดม ได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ จึงได้จัดการศึกษาสำหรับคนพิการ โดยกศน.อำเภอเดชอุดม ต้องการขยายผลเกี่ยวกับคนพิการ ให้สังคมรับรู้ บนความคิด สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคในสังคม ซึ่งความพิการไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิต การจัดการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษาที่ไม่สามารถเดินทางมาเรียนได้ ครูเดินทางไปจัดการเรียนการสอนถึงบ้านของนักศึกษา โดยมีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพให้กับนักศึกษา เพื่อให้เกิดความรู้ เกิดทักษะ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นการช่วยแบ่งเบาการดูแลจากผู้ปกครองอีกทางหนึ่ง นางสาวคำปุ่น ถมนาม ครูผู้สอนคนพิการ กศน.อำเภอเดชอุดม ต้องเดินทางออกพื้นที่เพื่อพบกลุ่มนักศึกษา เป็นระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตรต่อวัน โดยจัดการเรียนการสอนให้กับบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญา และบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย
ขอไข่
แม่ก็ภูมิใจ รู้สึกดีใจหลาย ภูมิใจหลายแท้ๆมาสอนมาอัน
อ่านออกเขียนได้
ให้มีความรู้ความนี่
แล้วลูกอ่านออกเขียนได้ แต่กี้
อ่านออกเขียนได้ก็สบายไปในตัวจักหน่อยของหู
ช่วยหยังแหล้วช่วยหมดคุแนวน่ะ อั่น การศึกษานี่ เอานี่รู้มันเรียนมันรู้
หนังสือ
พอได้อ่านออกเขียนได้นำเขานำบ้านนำเมืองเขาแหน่
บ้าน
พอได้เข้าสังคมนำเขาแหน่
กศน.อำเภอเดชอุดม หวังว่าการจัดการเรียนการสอนสำหรับคนพิการ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ นำไปสู่ความเสมอภาคทางสังคม ซึ่งคนพิการไม่ได้ต้องการความสงสารจากคนอื่น แต่ต้องการการส่งเสริมและการยอมรับจากสังคม จรรยารักษ์ ศรีเสมอรายงาน ต้นกล้าถ่ายภาพ